ค่ะท่านผู้ชมวันนี้บุหงาจะพาท่านผู้ชมมาดูการเปลี่ยนโซ่สเตอร์นะคะ ก็จะมีวิธีการสังเกตนะคะ ถ้าท่านใดไม่ทราบก็จะมองว่าเหมือนกันหมด ซึ่งเอกลักษณ์ของโซ่สเตอร์ในแต่ละรุ่นมันจะไม่เหมือนกัน แล้วก็บางรุ่นก็สามารถที่จะใช้กันได้หลายๆรุ่น เดี๋ยวให้ช่างอธิบายนะคะ
อันนี้จะเป็นสเตอร์หลังเวฟส่วนมากก็จะใช้กันได้นะครับ แต่เป็นรถรุ่นนี้นะครับ บางทีมันจะเป็นเบ้ามันจะมี
อันนี้จะเป็นเวฟ 100S นะคะ
เบ้าแบบนี้นะครับ มันเนี่ยเหมือนกันสเตอร์คล้ายๆกันมาก รหัสอะไรเหมือนกันหมดนะครับ ส่วนมากมันจะใช้กับเวฟได้หลายๆรุ่นนะครับ แต่ยกเว้นเบ้ารุ่นนี้นะครับ เนี่ยมันไม่ลงตัวกันนะครับ เนี่ย
นี่นะคะ
มันใหญ่กว่าหรือรูไม่ลงตัวกันนะครับ เนี่ย
ซึ่งเบ้านี้จะใช้กับเวฟ 100S ไม่ได้นั่นเอง
อันนี้รูใหญ่นะครับ แล้วก็น็อตไม่ตรงกันนะครับ จะเป็นพระอาทิตย์เหมือนกันนะครับ เนี่ยแต่ตัวนี้จะเป็นเบ้าเล็กนะครับ เนี่ย
นี่นะคะ
เบ้าเล็กแล้วก็จะลงตัวนะครับ
เบ้าเล็กลงล็อก
ลงตัวลงล็อกนะครับ
นะคะ
แล้วก็แต่ตัวนี้มันไม่ลงนะครับ เนี่ย
เบ้าจะมีรูปร่างแตกต่างกันเนาะ
ขนาด เบ้าต่างกัน อันนี้เบ้าใหญ่อันนี้เบ้าเล็กแล้วก็รูก็ตรงกันนะครับ จะเป็นพระอาทิตย์เหมือนกันแต่แตกต่างส่วนมากไปซื้อนะครับ ถ้าเราไม่ถือตัวอย่างไปนะครับ ก็จะผิดพลาดเยอะนะครับ ผิดพลาดถ้าระยะทางไกลก็ต้องเสียค่าน้ำมันไปกลับเสียเวลาครับ แล้วก็น็อต เนี่ยเวฟรุ่นนี้เบ้าเล็กนะครับ เบ้าเล็กเนี่ยเบ้าเล็ก
ตัวนี้จะเป็นเบ้าเล็กแบบนี้นะคะ
อันนี้ ขนาดผมผิดประจำก็ยังผิดนะครับ เนี่ย ต้องมีหลายๆคนเคยเจอแล้วก็น็อตพวกนี้นะเปลี่ยนทิ้งเลยนะครับ
<laughs>
ใช้ตัวใหม่ไปเลยนะครับแล้วก็เหลี่ย่มมันจะได้แบบ
นี
ไม่ต้องขันแน่นจนเกินเหตุเกินการครับ อันนี้ผมใช้บล็อกลมก็ยิงไม่ออกนะครับ จนได้เจียตัดออกนะครับ จนประเจผม นี่ครับ บางที่ก็หักนะครับ บางที่ก็หักแล้วก็ประเจมันเหลี่ยมมันรูดนะครับ
หักหรือเบี้ยวหรือรูดนะคะ
อันนี้ใช้แบบหัวแบบเต็มเหลี่ยมเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ ขันเข้าไปนะครับเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ
นี่นะคะเปลี่ยนใหม่เลยนะคะน็อต
แล้วก็ประเจเราที่มาใช้ขันก็ เหลี่ยมมันก็จะไม่รูดไม่เสียด้วยนะครับ อันนี้จะพา จากน็อตตัวเดียวนะครับ จะพาประเจรูดเสียนะครับ
ค่ะ
น็อตพวกนี้ก็ผมซื้อมาเป็น
เป็นถุง
กิโลเป็นกำเป็นถุงนะครับ อยู่เป็น30 ปีนะครับ ไม่รู้จักบูดจักเน่านะครับ
ได้ใช้เรื่อยๆเนาะ
เนี่ยครับ
นี่นะคะ
สเตอร์พวกนี้ที่อยู่ในตู้นะครับ
นี่ค่ะ
40-50 ปีนะครับ ก็ไม่บูดไม่เน่านะครับ
ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิม
ยังใช้ได้นะครับ แต่อันนี้สดๆนะครับ ซื้อมาสดๆนะครับ ไม่ใช่ของเก่า
อันนี้จะเป็นของใหม่เบิกมาใหม่ให้ลูกค้าเลยนะคะ
เบิกใหม่ครับ เพราะว่าแต่ก่อนซื้อมายกลังนะครับ เดี๋ยวนี้ซื้อเป็น ชุดเป็นชุดเป็นเฉพาะเป็นคันนะครับเพราะว่า
เป็นชุดเนาะเฉพาะคันไปเลย
อันนี้ผมก็ได้ตัวใหม่มานะครับขันไปเลยนะครับ ขันแค่แน่นนะครับมันก็อยู่แล้วนะครับพวกนี้
ตัวนี้จะเป็นบล็อกเบอร์อะไรคะช่าง12 เนาะ
เบอร์ 12
นี่นะคะจะพอดีลงล็อกเลย
พอดีผมซื้อบล็อกชุดมาให้เบอร์สำคัญไม่มีเลยนะครับ เบอร์ 12 จะใช้บ่อย
เบอร์นี้จะได้ใช้บ่อยใช่ค่ะ
ใช้บ่อย
อันนี้ช่างไปซื้อมาใหม่เลยนะคะ
อันนี้ใครมีบล็อกลมก็ใช้นะครับใช้
ใช้ได้เหมือนกันนะคะ
ใครมี บล็อกธรรมดาก็ขันมือก็ได้นะครับเนี่ย
ขันมือก็ได
แบบนี้ก็อยู่แล้วเนี่ย
้
ไม่ต้องถึงบล็อก
ให้แต่เป็นเบอร์12ก็ใช้ได้เหมือนกัน
แค่2ตัวมันก็อยู่แล้วอันนี้4ตัว
อันนี้4ตัวนะคะทุกทิศทางอยู่แน่นอนแล้วก็ไม่ต้องแน่นเกินนะคะ
เผลอถอด
เผื่อเขาไปซ่อมกับช่างอื่นเนาะแล้วก็
แล้วน็อตไม่เสียหายอะไรได้
น็อตไม่เสียแล้วก็ช่างก็สามารถที่จะถอดง่ายนะคะไม่หลุดอยู่แล้วค่ะ
ไม่หลุดไม่หลุด
<laughs>
แล้วไม่ต้องกลัวว่ามัน ขันไม่ออก
นี่นะคะ
แค่นี้ก็แน่นแล้ว
แค่นี้ก็แน่นแล้วค่ะ
บล็อกลมก็มีนะครับแต่ไม่อยากใช้ ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับประหยัดไฟด้วย
นี่นะคะขันมือนะคะบล็อกลมก็มีแต่ว่าไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะแต่เมื่อสักครู่ที่เราถอดออกเนาะ
ย้ำหน่อยนิดๆนะครับ
ใช้บล็อกลมก็ยังไม่ออกก็เลยใช้วิธีการนะคะตามคลิปที่แล้วก็คือใช้วิธีแบบ เจียออกนะคะ เทคนิคก็จะมีหลายอย่างนะคะก็สามารถที่จะมาแชร์กันได้นะ
ส่วนมาก สเตอร์หน้าใช้กันได้แทบจะ ใช้กันได้แทบจะทุกรุ่นทุกตัวอ่ะ
โอเคนี่ช่างชาบอกว่าส่วนใหญ่สเตอร์หน้าก็จะใช้ได้แทบทุกรุ่นนะคะทุกตัวนะคะส่วนใหญ่จะกี่ฟันช่าง
ไม่ค่อย ส่วนมาก 14ฟัน
15 14ฟันนะคะ
ไปซื้อ 15ฟันไม่ค่อยจะมี
เนี่ยค่ะส่วนใหญ่จะเป็น14ฟันนะคะสำหรับสเตอร์หน้า
แล้วก็ร้านก็ชอบจัดให้มาแบบผิดๆด้วยถ้าเราไม่รอบคอบไม่ละเอียด
<laughs> นะคะ
อันนี้
คลิปนี้ก็จะมาแชร์ว่าให้เรามีความ
ต้องโทษ อันนี้ไม่โทษ คนอื่นโทษตัวเอง
นี่นะคะให้เรามีความรอบคอบสังเกตถ้าเป็นไปได้เอาตัวอย่างของเดิมไปเทียบเลยนะคะเพราะว่าบางร้านนั้นถ้าเราซื้อมาเราทำการแกะอะไรไปแล้วหรือเอาออกจากร้านไปแล้วเขาไม่ค่อยจะรับเปลี่ยนนะคะก็มาแชร์ความรอบคอบให้ท่านผู้ชมนะคะ
แล้วก็
นี่นะคะก่อนที่จะประกอบแล้วก็มาเป่าก่อนนะคะในส่วนขององค์ประกอบของล้อผ้าเบรกอะไรใดๆต่างๆนะคะก่อนที่จะประกอบเข้านะคะ ทำความสะอาดก่อนนะคะ เศษดินเศษตะกอนต่างๆก็จะได้หลุดออกไปนะคะก่อนประกอบเนาะ
พวกมือลิงพวกนี้นะครับเราก็ฉีดโซนิกนิดหน่อยๆนะครับ แล้วก็เช็คพวกเบ้าลูกกงลูกปืนนะครับมันอยู่สภาพดีหรือเปล่านะครับ แล้วก็ ไอ้ ยางกันกระชากอย่างเงี้ยคือหมดอายุแล้วนะครับแบบนี้ มันไม่ไหวแล้วครับเนี่ยมันหลุดออกจากกันเป็นชิ้นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวแจ้งเจ้าของรถให้เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวถ้า ยังไงนะครับคอยดูงบ ในกระเป๋าตังค์นะครับว่าเขาจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยน
แต่ถ้ายังไม่มีงบก็สามารถที่จะใช้ได้ก่อนนะคะ
ก็ใส่ไปก่อน นะครับ อันนี้ถ้าเป็นไม่ได้ก็ขัดหน้านิดหน่อยนะครับมันยังเหลือผ้าเบรกหนาอย่างนี้มันลื่นไหมแล้วนะครับ ขัดแต่งนิดหน่อยก็ได้เลยนะครับ แล้วก็ ลูกปืนอะไรนะครับก็ดูมันแตกมันร้อนหรือเปล่า
นี่นะคะก็มาขัด
หน้าพับเบรก
อันนี้ที่ช่างทำอยู่นะคะ จะเป็นขัดหน้าผ้าเบรกนะคะ
เบรกยังหนายังไม่หมดแต่มันมีรอย ไหม้มันลื่น ขัดเสร็จกระเป๋าลมแค่นั้นแหละ
โอเค
ในดุม ดัมเบรก ก็ขัด
นี่ค่ะ ขัดดุมดัมเบรกด้วยนะคะ นี่นะคะ นอกจากเราจะมาขัดหน้าผ้าเบรกก็มาขัดตรง
ดุมดัมเบรก
ดุมด้วย ดุมดัมเบรกนะคะ เพื่อให้การเบรกอะไรตางๆนะคะเสถียรมากขึ้นนั่นเองเนาะ
เสถียร่ ครับ
เดี๋ยวช่างจะทำการประกอบแล้วนะคะ
รถเก่าๆอ่ะมือลิงนะครับสำคัญมือลิงชอบติดตายนะครับมันขึ้นสนิมนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับถอดแยกชิ้นนะครับแล้วก็แปรงลวดนะครับแปรงลวด ปั่นนะครับถ้ามี มอเตอร์มีอะไรปั่นนะครับแล้วก็ปั่นทั้งแกนนะครับแล้วก็เบ้า รูนะครับรู ตัวนี้นะครับแล้วก็แกนมือลิงครับให้มัน สะอาดแล้วก็ใส่จาระบีแล้วก็ประกอบไปใหม่นะครับมันจะลื่นนะครับ ถ้าเป็นรถเก่าๆส่วนมากมันจะขึ้นสนิมแล้วก็ติดตายนะครับมันเบรกไม่ค่อยคืนตัวเด้งกลับนะครับประมาณนี้แหละ
เดี๋ยวช่างก็จะทำการประกอบนะคะ แล้วก็ไล่เบรกไล่อะไรใดๆต่างๆนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จทีเดียวเลยนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราประกอบ ชุดสเตอร์ไปแล้วนะคะ ก็โซ่นั้นจะยาวไปนิดนึงนะคะ เลยทำให้มันหย่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะมาตัดโซ่ด้วยกันนะคะ มาดูวิธีการนะคะ อาจจะมีหลากหลายวิธีแต่วันนี้ นะคะ บุหงาจะมาแชร์ในส่วนของวิธีการที่ช่างชาทำนะคะ